ไข่ออกก่อน
สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกคนนะครับผมวันนี้ก็
สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับสู่ช่องบอยซัง Channel ครับกับพวกเราทีมงานเตี้ยซัง นะครับซูเปอร์ยิ้มครับ
ไม่มีครับจะไปยิ้ม
อ๋อไม่เกี่ยวนะ ก็วันนี้ทีมงานพวกเราก็มีงานอีกแล้วใช่ไหม ทำไมพวกเรามีงานเพราะว่าพวกเราไปทุกที่ไม่ได้ไปทุกงานนะครับ
ขนาดคุณบอยยังฝังใจซุปเปอร์ยิ้ม
ใช่ เฮ้ยของเราโจ๊กเกอร์ยิ้ม ตอนนี้เราก็อยู่กันในรถนะครับคุณใหม่ อาจารย์ใหม่อาจารย์ไก่นั่งหลัง แล้วก็อาจารย์เตี้ยแล้วก็ลุงแนนนั่งข้างหลังสุดเลย
ลุงแนน หรือว่าอาจารย์แนน กาแฟ
วันนี้เราจะไปงาน แถวหนองแค
แคสระบุรี
สระบุรีแถวแถวบ้านแถวแถวรีสอร์ทอะไรของหัวหน้าวินัยลุงประการนี่แหละมันอยู่
ครับ
แทบจะอยู่ติดกันเลยมั้ง แต่ว่าเรายังไม่ได้รู้ข้อมูลที่แท้จริงนะแต่ตอนนี้เราเดินทางอยู่ที่ถนน
เดี๋ยววินัยมันโทรเพลงหนึ่ง
ราชพฤกษ์
ไม่อยู่ติดโรงแรม
ใช่ เมื่อกี้ก็มีฝนตกนะอาจารย์เตี้ยนะ
โอ้ยฝนมันตก
ฝนบ้าบอคอแตก
ฝนมันตกมา3 วันแล้วครับ
เอามันก็บอก
ทั้งที่เป็นหน้าหนาว
นะฝนตก3 วันแล้ว
มันมีละอองฝนปากปลาย
ตกปะปลายก็มีตกหนักก็มี ตก20 นาทีก็มีเพราะว่า
เอาไงเราจะลุยหรือยังไง ต้องลุยนะ
ไม่รู้หน้าอะไรครับ
ลุยอะไร
ลุยตรงนี้
เราจะพาไปไหนเนี่ย กาญจนาเหรอ เราไปเข้าพระราม
ซ้าย
5เหรอ
ซ้ายมันไปไหนวะ
ก็กาญจนาก็ได้ตรงนี้เห็นไหมถนนกาญจนาภิเษกเห็นไหม
โอ้ยปัญญาเนี่ย
ไปหรอก
3ไป345
ไปนี่แหละตรง
346
มันก็ติดแค่ ที่เดิมมันนี่แหละ
แต่คนบ่นนะติดเป็นชั่วโมงเลยตรงเนี้ย
โอ้ยถ้าชั่วโมงก็เวอร์เกินไม่ถึงหรอก
ถ้าเป็นแท็กซี่นี่ขึ้นเลยเยอะเลย
ถ้าเป็นชั่วโมงกูก็หนีแล้ว นี่ไงซ้ายมือไปกาญจนาไง
ออกไปมันเป็นซอย
ถึงก็จะอ้อมไง
อืม
เดี๋ยวรถติด
ตอนนี้รถติดนะทุกคนให้ดู ก็ที่เดิมที่เก่าที่เดิมนั่นแหละ ที่ประจำ
จานไก่หลับแล้ว
ไหน ดูจานไก่หน่อยนะ
ไม่ได้นอนมา3 วันเลยหลับ
นั่นไงโดนไอ้เตี้ยอำแล้ว
อาจารย์ใหม่
เรายังไม่มีเรื่องอำกันนะตอนนี้
ไม่นอนมา 3 วัน
ว่า
มัวแต่ไปไอ้ ยืนเฝ้ายามอยู่
กลัวยามหายเหรอ ไปยืมเฝ้ายาม ปลาอะไร พูดได้ มาเล่นแก๊กให้กับ FC ดูหน่อย
แสดงว่าเล่นปลา
ปลาอะไรพูดได้
พูดได้
คุณเตี้ย
ปลาการ์ตูน
ปลาช่อน
เราพูดได้ยังไง
แล้วลองพูดดิ
ช่อน
ลองพูดดิ
ปลาช่อน
เห็นไหม พูดได้ป่ะ
ปลาอะไรก็พูดได้นะ
<laughs> ก็ใช่ไง เตี้ยเคยเห็นควายสายหน้าไหม เคยเห็นไหม
ควายใส่
เออ
เคย
อยู่ที่ไหน เคยเห็นควายพยักหน้าปะ
ปักเคย
เออนี่ไง <laughs> อาจารย์ไก่ขำพอควายใส่หน้าไม่เล่นเว้ยเล่นควายพยักหน้า
นี่ไงไป นี่ไง
<laughs> คนอีสานเนี่ย คิ้วเขาเรียกอะไร
คิ้วเกินคิ้วเนี่ย
นี่
โอ้อย่าไปเล่น แบบมุนเย็นนะไปเล่นมาเล่นข้างล่างโอ้ยเดี๋ยวเถอะ
เอ้ยอย่าไปว่าเขาเนี่ยเขาดูคลิปอยู่นะเนี่ยโถเขาเป็น
เอ อ
FC กูเนี่ย
เอ้ย
ขาบุญเย็นพาหีเหี่ยวเนี่ย
ไอ้
มาแสดง
นั่งอยู่ด้วยกันเย็นๆแล้วมาเล่นตลก
เออพาสเดียวเนี่ย ดีแล้ว
โอ
มุกขนาดข้ายเย็นเลย
ย
ฮะ
มุกขนาดขายเย็นนะอีสีกับผู้ชายลาว
เออ
สองอย่าง
ไม่เขาเล่นง่อยไงเขาไม่ได้เล่นลาวเล่นเป็นง่อยลุงแนนเล่นดีนะ
เล่นไม่ง่อย
เออแล้วบางมินเขาก็ขัดเขิดอะไรดีอ่ะ คือเขาเคยเล่นด้วยกันบ่อยนั่นแหละก็คงจะรู้จังหวะกันนะ
โอ้ยเล่นมาไม่รู้กี่ปีแล้ว
เล่นแต่บางคนละทางกับเราเนาะเรามันแบบอีสานไง
คนละทาง
เออ ก็อย่างว่าแล้ว
เพราะว่าพี่หนุ่ยเขาเล่นทางอีสานมันก็มาทางอีสาน
ก็
แต่ก่อนมันเป็นไอ
แกงเขียวหวานเหมือนกันแต่คนละหม้อใช่ไหม
อืม
แต่ก่อน
อาจจะ รสชาติไม่เหมือนกัน
มันเป็นไอ ทองกาวพี่หนุ่ย
เจ้าพ่อไอ้หนุ่ยมันก็เล่นญี่ปุ่น
อืม คุณเตี้ยนั่งรถอะไรมาครับจากไอ้สมุทรปราการเนี่ย
นั่งรถไฟฟ้า
รถไฟฟ้าสีอะไร
สีส้ม
เข้ามาตอนไหนรถไฟฟ้า
ตอนไฟดับ
แฮ่ ครับจัดไปหนึ่งมุกแล้วนะครับผมจากคุณเตี้ยนะครับผม
พอ
<laughs> เตี้ย ตาเขาเรียกอะไรภาษาอีสานตาเนี่ย
ตาก็เรียกผัวยาย
<laughs>
เอ้าจริงๆอะตาเขาเรียกผัวยาย
ฟันในเตี้ยมันเรียงเหมือนข้าวโพดเลยนะสวย
อืม ขาว
ค่ะ โอ้ยไปไหนก็ไม่รู้ข่าวอะไรวะ โอ้คนละมุกแล้ว เราก็บันเทิงแบบนี้เนาะบางคนไม่เห็น ส่วนใหญ่จะไม่เห็นคลิปผมแบบในมุมแบบตลกตลกหรือว่า สนุกสนานเฮฮาเนาะก็มีบ้างเนาะเป็นธรรมดาคลายเครียดนะครับ บ่เว้าก็ บ่ได้หัวแม่นบ่
บ่ตัว
บ่มีผัวอะไรนะ
บ่ตัวก็บ่ได้ม่วน บ่เว้าบ่ได้หัว
บ่มีผัว บ่มีผัวก็บ่ได้ลูก
บ่ตัว บ่ตัวก็บ่ได้ม่วนบ่มีผัวก็บ่ได้ลูก
อันนี้สามขยักเลยนะ คุณเตี้ยเป็นคนจังหวัดอะไรเนี่ยทำไมพูดแบบนี้
โอ้ผม
คน หนองบัว
เป็นคนนคร
หืม
ผมเป็นคนนคร
ครับผมก็คุณเตี้ยเป็นคนนครนะครับ <laughs> เฮ้ย
อ้าวไม่ต่อให้เขาหน่อย
จานไก่หลับ
นครพนม
ไม่จานไก่หลับเดี๋ยว เขา
นครพนมนี่แหละไปเลยนี่แหละ
อย่างนครพนมอย่างหัวเนี่ยเขาพูดว่าไง
หัวนี่เหตุ
<laughs>
หัวเหตุผมแห่ ตาอายจมูกโนด
เตี้ยเนี่ยตื่นตีสี่ทุกวันเลยนะเนี่ย
ปากเมา
ตื่นมาทำอะไร
เห็นอย่างเงี้ย ตื่นมาเยี่ยวแล้วก็นอนต่อ
อืม
จัดไปอีกหนึ่งมุกนะครับ
โอ้ พอ
<laughs>
รถติดยังมา
อ้าวใครเครียดเนาะดีกว่ามานั่งเครียดดูดิ <laughs>
พี่แดนจะหลับก็ไม่ได้ดับ
โอ้ลุงแนนเขาหลับอยู่แล้วไม่ต้องห่วงมัน
จานไก่ จะหลับ
ไม่ต้องไปห่วงเขาหรอกห่วงตัวมึงเองอ่ะ จะหลับหรือเปล่า
หลับมา ทั้งกลางวันกลางคืนแล้ว
เหรออ๋องั้น ก็คุยกันต่อเลย
นี่หลับเป็นในต้นเลยอาจารย์ใหม่ ไอ้พวกนั่งหน้านี่มันชอบหลับนะเตี้ยนะแปลกนะ
โอ้ยแดมเย็นมันหลับนะเนี่ยแต่ก่อนนั่งหน้ามันหลับ แต่ถ้าแอร์ไม่เย็น
ไม่เหมือนพวกนั่งหลังนะ ไม่ค่อยหลับ
หลับ
<laughs> โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันมาทีมงานตอนนี้เรามาถึงปั๊มปตท.ตรงไหนก็ เขาเรียกเส้นอะไรเนี่ย สามไอ้จานใหม่เขาเรียกเส้นอะไรสามโคกป่ะ
สามโครก
ดูดิเคอะเลยรถเห็นไหมบอกแล้วโดนฝน แถวนี้ก็เรียกเส้นอะไรจานใหม่ ไอ้
สามโคกสามโคกเปล่าวะไม่รู้ดิ
สามโคกนะ ปตท.
อืม
สามโคก
ใช่บอกไม่รู้นะ
อ้าวลงมายังเตี้ย
มาหาแล้ว
ไปห้องน้ำก่อน
เซเว่นวะ
ก็ ใครจะไปเซเว่นน่ะ เดี๋ยวเราเข้าห้องน้ำกัน ก่อนที่มันจะแสงมืด อาจารย์ใหม่นะ
ใช่
แสงสว่างจะมืดแต่ว่าเรา เดี๋ยว พูดถึงว่า หิวเหมือนกันนะอาจารย์ใหม่นะ
อืมก็ดูเดี๋ยวไปเข้าเซเว่นดูอะไรกินหน่อย
เฮ้ยนี่ไงแถวๆนี้โดนนัด
โอ้ย โดนัทอีกแล้ว
ไม่เอานะ นี่ไงลูกชิ้นระเบิดอะไรของดอกแดกปะอ๋อไม่ใช่นะ
เราดอกคนเราแรก
คนดอกแดกเขาขายอะไรครับ
คนเราแรก
ดอกแดกเขาขายลูกชิ้นปลาระเบิดใช่ไหม
ปลาระเบิด
เอาอย่างนี้เขาก็อยู่ภาคใต้อะดิ
กล้วยทอด
เขาอยู่ภาคใต้อะดิ
แต่ทำไมถึงไม่มี
เอา ก็ลูกชิ้นปลาระเบิด
แกเขาเก็บระเบิด
<laughs> เกล็ดระเบิด เอ้ยอาจารย์ใหม่ดูหมาให้เตี้ยหน่อย
พี่เตี้ยไม่ผมขาวอ่ะ
<laughs> คืออะไร
หัวขาวหัว
ไปรอเซเว่นก็ได้ ดูอาจารย์ไก่ซื้อลูกชิ้น
ฮะ หมายถึงว่ารวมใช่ไหม
ได้แค่แต่แล้ว
เอาอะไรครับอาจารย์ไก่
ชิ้นระเบิดครับ
ไอ้นี่มันอะไรสนามแข่งรถหรือซ้อม
จ้าซ้อมที่สนามแข่งรถนั่นแหละค่ะแต่ซ้อม
อ๋อ
ซ้อมเหรอ
จ้ะ
ผมเข้าไปดูได้ไงครับสนาม
ด้านหน้าก็เข้าได้อยู่นะแต่ว่าข้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันอาจจะได้เสียหรือไม่เสียไม่ได้มั้งเพราะว่ามันยังไม่มีการแข่ง
<laughs>
ถ้ามีแข่งก็คงจะได้อยู่นะ
หน้ามืดมืด
เข้าไปดู
มืด
เตี้ยนั่งรอก่อน พวกนั้นไปเซเว่น
กินไปเลยไหมคะ
ครับ
ซ้อมทุกวันนะคะแต่ว่าถ้าแข่งจริงๆมันจะเต็มอยู่แล้วนะคะ
นี่ลูกชิ้นปลาระเบิดนะ
แล้วครับ
ปั๊มน้ำมัน
คุณบอยชอบไหมครับ
กินเลยจานไก่
กินด้วยกันดิ กินคนเดียวไม่หมด
จานไก่กินหมดปะล่ะคนเดียวอะ
ไม่หมด ไปเที่ยวไปเดิน
ตอนนี้
ดูกะหรี่ปั๊บอะ
อาจารย์ใหม่เขาเอ้ยอาจารย์ไก่เขาจะซื้อเขาซื้อลูกชิ้นปลาระเบิดแล้วแหละ ว่าไงครับ
มีเนื้อทอดมีข้าวเหนียว
ที่ไหน ไม่ใช่กินนี้ลองท้องไปก่อนก็ได้เนี่ยพวกไอ้
ไป ไม่เอา
เนี่ยลูกชิ้นปลาระเบิดเนี่ย
ตังค์ไม่มีตังค์มี
กินไก่จานไก่นะ
ไม่ตังค์มีไม่พอ
มันไม่มีมันจะมีที่ไหนล่ะ
ตังค์มี40 บาทเองค่ารถมา
ปั๊มหรูที่นี่ก็กินในลูกชิ้นทอดไปก่อน ก็เดี๋ยวถึงแล้วเนี่ยอีก40 นาที
มันไม่อิ่ม มันกินไม่ได้
ฮะ กินกะหรี่ปั๊บปะล่ะ
ไม่เอา
ทำไมไม่กินน่ะ
มันอยู่ท้อง
คุณจะอยู่ท้องหรือจะอยู่บ้าน เนี่ย เท่าไหร่ มันไม่มีหมูทอดอะไรที่ไหนมีล่ะก็ดูเห็นดู
ใช่ เขาห้อยตอกแตก
ฮะ อะไรนะ
ตามทาง
โอ้ยไม่จอดหรอกไปซื้อเซเว่นเลยงั้นนะ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวอะมีอยู่ กินข้าวเซเว่นปะล่ะ40 บาท ตอนนี้อาจารย์เตี้ยมันบอกมันหิวข้าวเนาะ เดี๋ยวรออาจารย์ไก่ก่อน บรรยากาศก็อันนั้นเนาะฝนมันตกไงเห็นไหม แต่ว่ามันตกทางนู้นแถวๆนี้ไม่ตก แล้วทำไมมาตั้งนานไม่กินคงกินข้าวให้เรียบร้อยล่ะ อยู่หน้าพาซ่า ของกินพาซ่าหาง่ายอย่างนี้ไปหาที่ไหนล่ะใครจะรู้ มีแต่จะขับไปที่งานอย่างเดียวเลยเลย
จอดข้าง
ฮะ
ข้าวเหนียว
แล้วข้าวเหนียวที่ไหน
นั่นแหละ
มันแรงไม่รู้เรื่องอ่ะพี่บ้าวคนเนี้ย อาจารย์ไก่ทำไมนานยัง อาจารย์ไก่ อาจารย์เตี้ยหิวแล้ว เด็กกินรองท้องไปก่อนนะพวกฮอทดอกพวกอะไรเงี้ย
มันมา100ก็เท่านี้
เดี๋ยวรอก่อนรอแป๊บหนึ่ง ตอนนี้เรามาถึงที่งาน
เขาอะรู้เปล่าว่าเขาอะชอบอยู่คนเดียวชอบทำอะไรคนเดียวแล้วไปนั่งอย่างนั้นเดี๋ยวเขาด่าให้นะบอกไว้
และ ฮะไง
ถ่าย อันนี้วิดีโออะ
นี่นะวิดีโอผม
รู้แล้วรู้แล้วตกลงจะอมอันไหน เดี๋ยวต้องอัดให้มึงเหรอมึงน้อยไปอ่ะมึงอมไฟด้วยเผามือด้วยได้ไหมไหวไหม
มันเล่นเผามือได้เหรอ
ได้มันก็เล่นอยู่
อ๋อ
เผามือได้ไหม เผามือได้ไหม
เต้นตีลังกาไม่ได้เลยนะ
โอ้โหไม่เหมือนเดิมแล้ว
ตรงนั้นถ้ามันแต่ก่อนนะ
เต้นตีลังกาไม่เหมือนเดิม
ตอนนี้เรารออาหารก่อนนะครับ
รออาหาร
รออาหารก่อนใช่ไหมอาจารย์
อันนี้
ใช่ครับใช่
ใหม่
เอาไว้ฝั่งนู้นอ่ะ
รออาหารก่อนแป๊บนึง
ไปแค่ตก
เออไป
เรากินน้ำก่อนเนาะ
ตอนนี้รีแลกซ์ก่อน จากนั่งรถมา
กี่คนนะเดี๋ยวกี่คนนะ
2 ชั่วโมงกับ30 นาที
อันนี้คืออะไรอุปกรณ์
อุปกร
การแสดงใช่ไหม
ไกลเลยอะ
ณ์การกินยาเนี่ย
อุปกรณ์การกินยา
แก้เบาหวานแก้
<laughs>
ความดัน ทุกอย่าง
ว่าจะไปเยี่ยมพี่ตู่ตาหวานนะไม่อยู่ซะงั้นแหละไม่อยู่บ้านไปธุระไหนก็ไม่รู้
อ๋อว่าจะแวะเหรอ
ไปสามโคกไปหาเขาก่อนไงอยู่กับทุ่มแบนไง
อืม แล้ว21ไปไหมเนี่ยเตี้ย
อ่ะ
วันที่ 21อ่ะ
ไปก็บอกนะ ได้ช่วย
21อ่ะ เอางง
21
ดูเวลา
21งานสมาคม
อ๋อไป
มีครอบครู มีจับฉลากมีประชุม
กี่โมง
งานเขาตั้งแต่6 โมงเช้ายัน3
เดี๋ยว
ทุ่มอ่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยดูเวลาอีกที
ไม่ใช่ จะออกจากบ้าน
อ๋อเดี๋ยวนัดอีกทีนึง
หนึ่ง
แล้วโทรศัพท์มียัง
ไม่มี
ยัง
เดี๋ยวซื้อเลยซื้อเลย
เดี๋ยว
จะไป
หาก่อน
สุดแม่งสุดจริงๆนะ
ซื้อใหม่
ก็บอกซื้อแบบธรรมดาก็ได้แบบที่แบบโทรเอาอ่ะ
ไอ้ไปบอกว่า ไอ้ไปบอกว่า
ลูกมีเมียมีแต่ตัวเองไม่มี
เบิบ
ก็บอกว่าซื้อดีๆเดี๋ยว
ทั้งที่ตัวเองเป็นคนทำงานไม่ต้องดีๆเอาแค่รับงาน
ซื้อดีๆ
ซื้อ 2,000 กว่าก็ได้
ไม่ต้อง เพราะว่าเฟซมึงอ่ะ100
ซื้อแบบที่200-300ไอ้ที่ไปโทรได้อ่ะ
กว่าเฟซแล้ว อืม
ถ้าซื้อแบบดีเดี๋ยวโดนเฟี้ยงไงแตกอีก
เอาไฟแจ็คสองอันนะ ไปไว้
ซื้อแบบไม่ดี ซื้อแบบดีเดี๋ยวลูกไม่สบาย
แบบ
<laughs> ไปอำมัน ซื้อแบบดีลูกไม่สบาย อาหารมาอย่างหนึ่งแล้วนะครับต้มแซ่บกระดูกหมูเห็นไหม
มาเดี๋ยวหนูจะเทียบไปดูว่าเหมือนเอาลายหาย เข้า TikTok
กินเลยครับกินเลยทีมงาน
เพื่อ
จะส่งรูป
เนี่ยนะ
เฮ้ยข้าวผัดมาแล้วข้างหลังข้างหลังข้างหลังรับข้าวก่อน เดี๋ยวค่อยเล่นเดี๋ยวค่อยเล่นรับข้าวก่อน
มารับข้าวโอ้โหข้าวผัดหมูทอดนะมา
เดี๋ยวค่อยเล่นเดี๋ยวค่อยเล่น
อาจารย์ไก่รับ
อุ้ยโอ้โหเนี่ยกินข้าวเลย
เข้าอะไร
นี่อ่ะข้าวหมูทอดเนี่ย
ข้าว ผัดหมูทอดดูดิ
ข้าวผัดหมูทอดเนี่ย
อันนี้ข้าวผัดอันนี้หมูทอดรวมกันเป็น
ข้าวผัดหมูทอด
ข้าว หมูทอด
หมูทอดข้าวผัดนี่ไง
ใช่
หมูทอดข้าวผัด
อ๋อ
เยอะน้อย
นี่นะคะ
นี่ข้าวผัด
อันเนี้ย
นี่คือหมูทอด
รวมกันเป็น
หมูทอดข้าวผัด
ตักมาเลย ไม่ต้องถาม ไม่เอาหมู
สัมภาษณ์ลุงแนนหน่อยว่ามันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย ลุงแนนไอ้ที่ตักอยู่นั่นเขาเรียกอะไร
ต้มยำ
ใช่
บอกไหม
อันนี้ งานที่บอกขึ้นป้ายขึ้น ไอเตี้ยคืองานขึ้นป้ายขึ้นป้ายแล้ว
ขึ้นป้ายแล้วที่พัทยาพัทยา
ขึ้นป้ายที่ไหนนะ
ศาลาสองครับผม
ฮะ ถ้าไปศาลาหนึ่งอ่ะ
ศาลาหนึ่งอย่าไปนะครับมันจะผิด
ไม่ว่า
เดี๋ยว แข
<laughs>
กที่มาจะหลง
ไม่แล้วเหรออะไรอีกอะมาไหมครับขอบคุณครับ
โอเค
อ้าวไอหยิบเพ้นหาย
กินกันเหลือนะครับโอ้
ยำสองเกลือ
วาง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 
ยำสองเกลือนะโอ้อาหารน่ากินมาก
สองเกลอ
มาอันนี้ใช้มือวาดแล้วก็
ๆโอเค
ใช้ปากกาวาด
จ้าจ้านี่ไง
เดี๋ยว
เอาล่าสุดคือเลิกกับเมียคือไม่ได้อยู่ร้านข้าวต้มแล้วถูกป่ะเมียคนที่ร้านข้าวต้มนั่นแหละเลิกกันไปแล้ว
มาเด็ด
ปลาผัด
เอออาจจะอยู่รีสอร์ทอาจจะอยู่รีสอร์ท
ได้เมียคนที่ ไปลำปางอ่ะก็ไป
เอาแล้วไอ้นี้เขารู้เรื่องอะไร ที่อาร์ตยาละอาเขา
โอ้ยไอ้นั่นยิงไม่ถูกเลยนั่นเรียกอาประเด็ดเหมือนเขาเป็นเพื่อนกันนะ
อ๋อ เออ
เรียกไอ้เด็ดไอ้เด็ด
<laughs> อืม อาหารรสเด็ด
เนี่ย
คิ้วตลก
ไม่ตลก
แซ่บแซ่บอีหลี2 ปีแล้ว ตอนนี้เราทำการแสดงกันเสร็จแล้วนะ ต้องถามจันใหม่ ตัวเนี้ย แต่ตอนเล่นเราไม่ได้ถ่ายนะ ก็บรรยากาศที่ร้านก็จะเป็นเงี้ย นี่มาถ่ายตอนเขาเก็บงานแล้ว นี่นะครับแขกผู้มีเกียรติเต็มร้าน อันนี้ถ่ายตอนเขาเก็บงานแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
เก็บงานแล้วมาถ่าย
เอามีกองด้วย
นี่อาจารย์ใหม่ กำลังเก็บ รีบเก็บนะเดี๋ยวเราจะขึ้นป้ายด้วย <laughs> อันนี้อาจารย์นะ มีตัวอะไรนี่ นู่นไงเดินอยู่หน้าเวทีพอเล่นหาหน่อยก็เดินโชว์ใหญ่เลย
ชมบรรยากาศเลย
บรรยากาศ
นี่วัน
เห็นมันเห็นหมดแหละ NY
ติดสัญญาติดอะไรเปล่า
สัญญา
วันไหน
สัญญาพัฒนาทีเดียว
เฮ้ย
สัญญาพระนารายณ์
นั่นแหละ
วันไหน29ใช่ไหมติดสัญญาเนาะโอเคขึ้นป้ายเจอกันที่ไหนพัทยาใต้เหนือกลาง
พัทยา พัทยาพัทยากลาง
เป็นงานแบบ
เป็นร้านหรือว่าไง
ร้านหรือกลางแจ้งเลย
ร้านอาหาร ร้าน
อ๋อ
แบบโชว์นูดโชว์
โชว์นูดแต่เราก็เลยไปโชว์อมอะไร
อมนุษย์
อมนูด อมไฟ
เดี๋ยวไปเจอกันปั๊มฝั่งตรงข้ามฝั่ง
ปั๊มปตท.ข้างหน้าป่ะเดี๋ยวเรา ก็ เสร็จภารกิจแล้วนะโอเคขอบคุณ FC ทุกคนนะครับที่เข้ามาชม นะครับเดี๋ยวรอจานใหม่จานไก่ก่อนเพราะว่า เราต้องเก็บเครื่องเสียงนะเก็บ เครื่องไม้เครื่องมือไม่ว่าจะเป็นกีตาร์เป็น เบสเป็นอะไรประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราก็จะได้เดินทาง กลับกรุงเทพวันนี้ก็วันที่5ก็เป็นวันครอบครัวนะ ร้านเราอยู่ที่ร้านอะไรนะ ร้านแคร์ใช่ป่ะอาจารย์ไก่ ปากช่อง อะไรปากช่องอะไรนะเลสตอรองเหรอ เรา พูดไม่เป็นภาษาอังกฤษ
ช่องบายลานแคร์ครับ
<laughs> บายร้านแคร์เลยใช่ไหม ปากช่องบายร้านแคร์ โอเคขอบคุณ FC ทุกคนนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับที่เข้ามาติดตามคลิปนี้เนาะก็ยังไงก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับเอาไว้ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับผมคลิปนี้ สวัสดีครับผมบ๊ายบาย